ชีวิตพลิกผันเพราะบทนางเอก ล่าสุด แอ๋ว อำภา อำภาภูษิตหรือแอ๋ว เป็นนักแสดง และยังได้เป็นนางงามตัวแทนประเทศไทยในการประกวดมิสอินเตอร์เนชั่นแนลในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ณ ประเทศญี่ปุ่น โดยแอ๋วได้เข้าสู่วงการบันเทิงจากการติดตามพี่สาวไปกองละคร จนได้รับโอกาสในการแสดงละคร ซึ่งแอ๋วนั้นมีผลงานทั้งละครและภาพยนตร์ และแอ๋ว อำภาเคยได้เผยถึงความสำเร็จในช่วงที่ได้รับโอกาสในการแสดงละครว่า ตอนนั้นด้วยความที่เราเด็กมากๆนะคะ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราเล่นได้ยังไงและทำไมเขาถึงเลือกเรา คือเขาให้เรานั่งเท้าคางแล้วมองหน้าอาเปียกพิสาร เขาก็บอกว่าเอาเราเล่นเลย เราก็งงว่าแค่นี้เขาเลือกเราแล้วเหรอ ก็คือสายตาเราไม่ได้บอกอะไรเลย เป็นสายตาที่ว่างเปล่าจริงๆ ไม่มีเลสไน คือใสๆของแท้ ซึ่งเขาต้องการนางเอกใสๆ จากวันนั้นที่เล่นหนังก็ได้มาเล่นละคร และขยับบทบาทเปลี่ยนไปเรื่อยๆ จากนางเอกอายุ สิบแปด ไม่น่าเชื่อนะคะมันเร็วมากเลย ซึ่งบทที่ได้รับเล่นก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ จากนางเอกเป็นนางร้าย จากนางร้ายเป็นแม่ สารพัดที่จะเล่น เราไม่ได้ยึดติดกับคำว่านางเอก เราไม่ได้เกิดมาจากนางเอก เราเกิดจากตัวเอก เราเกิดจากการเป็นนักแสดง เพราะฉะนั้นก็คิดว่าคำว่านักแสดงมันยิ่งใหญ่กว่านางเอก และคู่ขวัญในสมัยนั้นก็ต้องเป็นวิทูลกรุณา อำภาภูษิต เล่นด้วยกันตั้งแต่เรื่องแรกเลย ฟ้าหลังฝน และเล่นด้วยกันแทบทุกเรื่อง แต่ก็ไม่ได้เป็นแฟนกัน เพราะว่าตอนนั้นคุณพ่อขับรถให้ ก็จะเป็นอะไรที่เรียกว่าไม่เคยมีใครได้ย่างกายเข้ามาจีบ จีบพ่อไปก่อน แต่จริงๆพ่อไม่ได้มีปัญหากีดกันลูกสาวนะ เพียงแต่พ่อไปแล้วพ่อก็จะไปนั่งตรงนั้นตรงนี้ตามภาษา แต่ทุกคนเกรงใจ ซึ่งนานมากที่อยู่มา สี่สิบ ปีในวงการบันเทิง นอกจากนี้แอ๋วยังเป็น single mom ตั้งแต่แรกแล้ว ลูกเรียนโรงเรียนเอกชนที่หนึ่ง ซึ่งไม่ว่าคุณแม่จะรวยหรือจนก็สามารถส่งเรียนได้ ดังนั้นเขาก็จะรู้ว่าต้องทำตามใจแม่ อะไรที่แม่ไม่ชอบเขาก็จะไม่ทำเลย